อีกเรื่องหนึ่งที่ตามกันครับ มีคนมาบอกว่าคุณศรีสุวรรณจรรยาแอบย่องไปมอบตัว
อ้าวมีคดีกับเขาด้วยเหรอคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาไปฟ้องเอาไว้
อ๋อ
ว่า ไปกล่าวหาไปฟ้องเท็จตั้งแต่เรื่องค่าแรงขั้นต่ำตอนนั้นนะปรากฏว่าเรื่องมันก็เงียบไปแล้วมีทนายความเข้าไปตามเรื่อง จนไปรู้ว่าคุณศรีสุวรรณเพิ่งจะไปมอบตัวเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง
เมื่อวานเลย
ใช่เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากคุณวิญญัติชาติมนตรีและทีมทนายความนะครับคือเขาไปตามคดีที่สน.ทุ่งสองห้องเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไปยื่น ที่คุณศรีสุวรรณเนี่ยเคยไปยื่นคำร้องต่อกกต.กล่าวหาเพื่อไทยขอให้ยื่นยุบพรรคเพื่อไทยจากการไปแถลงนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทเนี่ยคือคุณวิญญัติไปแจ้งความเอาไว้แบบนี้มันน่าจะเป็นการแจ้งความเท็จโดยเป็นการกลั่นแกล้งให้บุคคลรับโทษด้วยหรือไม่ นับจากการแจ้งความเนี่ยตอนนี้ 5 เดือนแล้วคุณวิญญัติก็เลยมาติดตามความคืบหน้าในคดีที่มีผู้รับผิดชอบก็คือหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมแล้วคุณวิญญัติเลยเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวครับบอกฝากไปถึงบรรดานักร้องยุบพรรคทั้งหลายให้ระวังเอาไว้นะเพราะการใช้สิทธิ์เนี่ยยอมรับว่าทุกคนก็มีสิทธิเสรีภาพแต่การใช้สิทธินั้นจะต้องไปตรวจสอบข้อมูลอย่าไปทำเพื่อกลั่นแกล้งนี่พนักงานสอบสวนก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาต่อคุณศรีสุวรรณในข้อหาร้องเท็จไปแล้วนะและจากหนังสือที่ได้จากพนักงานสอบสวนไปพบว่าคุณศรีสุวรรณได้เข้ามาอย่างเงียบๆเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ 7 มิถุนายนเพื่อจะมารายงานตัวต่อพนักงานสอบสวนผู้สื่อข่าวถามคุณวิญญัติครับว่าคดีที่คุณศรีสุวรรณถูกแจ้งข้อหาในครั้งนี้เนี่ยมีโทษทางอาญาหรือไม่คุณวิญญัติบอกว่ามีโทษจำคุกแน่นอนจำคุกหลายปีและก็มีโทษการถูกตัดสิทธิการเลือกตั้งด้วยลองฟังคุณวิญญัติครับ
กล่าวหาในของคุณศรีสุวรรณเนี่ยมีอัตราโทษจำคุกแน่นอนนะครับแล้วก็มีการ จำคุกเนี่ยหลายปีครับผมไม่เอ่ยแล้วกันเพราะว่ามันจะกลายเป็นประเด็นและที่สำคัญก็คือนอกจากมีโทษจำคุกแล้วเนี่ยเขายังต้องถูกตัดสิทธิเลือกตั้งด้วยวิธีการร้ายแรงไหมกระทำบ่อยไหมหรือแจ้งเหล่านี้เนี่ยแจ้งแบบนี้เป็นการแจ้งแบบเห็นหลายๆครั้งแจ้งแบบไม่ตรวจสอบมันทำให้คนอื่นเดือดร้อนรำคาญนะผมก็ไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยต้องตกอยู่ในภาวะแบบนี้ ก็ฝากไปถึงบรรดาบุคคลที่ สังคมเรียกว่าเป็นนักร้องนะครับการกระทำดังกล่าว มันก่อให้เกิดความไม่สงบ ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายและเกิดความแตกแยกและเป็นผลสะท้อนไปถึงว่าการสร้างงานหรือสร้างความภาระผิดชอบให้กับเจ้าหน้าที่เกิน
ทนายวิญญัติฝากถึงนักร้องใช่ไหมคะ
ครับพี่ศรีว่าไง
นักร้ องก็ฝากถึงทนายเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าหมายถึงทนายวิญญัติหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าฝากถึงนักกฎหมายวันนี้โพสต์ Facebook คุณผู้ชมคะเห็นความเคลื่อนไหวของพี่ศรีนะคะเมื่อวานก็นึกว่าไปแค่กกต.แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขแม่แอบย่องขึ้นโรงพักด้วยนะคะวันนี้ข้อความนี้เลยมาเป็นนักกฎหมายมีวิชาชีพต้องหยิ่งในศักดิ์ศรี อย่าทำตัวเป็นขี้ข้านักการเมือง หรือพรรคการเมืองจนเกินงาม อย่าให้เขาสนตะพายไปหมดทุกเรื่องครับ ทันทีที่โพสต์ข้อความนี้ขึ้นเอาล่ะ ลูกทัวร์เขาพร้อมอยู่แล้วนะคะ รถทัวร์ก็ไปถามพี่ศรีละค่ะว่าเอ๊ะเป็นยังไง ร้องเขาได้เขาร้องกลับอย่าร้องไห้นะ เมื่อวานย่องขึ้นโรงพักหรือเปล่า คดีความเป็นยังไงบ้าง ย่องเงียบเชียวนะทีเรื่องตัวเองอ่ะอันนี้บางส่วนไปดูเต็มๆที่
ครับ
Facebook คุณศรีสุวรรณจรรยาได้นะคะ
แต่พี่ศรีเขาบอกเขาไม่อ่าน
อ้าวเหรอคะ
คอมเมนต์เนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์วิธีการรับมือของการคอมเมนต์ก็คือไม่อ่าน
อ๋อ ค่ะ
นี่นักร้องคนหนึ่งนักร้องอีกคนหนึ่งที่เพื่อไทยเขาก็บอกไม่ทนแล้วเหมือนกันแล้วไม่ต้องมาขออภัยนะเพราะว่าที่ผ่านมารังแกกลั่นแกล้งกันมากเกินไปก็คือคุณสนธิญา สวัสดีก่อนหน้านี้คุณสนธิยาเนี่ยไปร้องต่อกกต.อยากจะให้กกต.ส่งเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคเพื่อไทยเพราะว่าไปชะลอนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาททำให้พรรคเพื่อไทยได้รับความเสียหายสร้างความสับสนวุ่นวายทางรองโฆษกพรรคเพื่อไทยคุณตรีชฎาศรีธาดาบอกเพื่อไทยไม่ได้กระทำการหลอกลวงแล้วก็ขอชี้แจงที่จริงก็เป็นการชี้แจงคล้ายๆเดิมว่าเช่นว่าเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับ2ใช่ไหมเขาแล้วเงินเนี่ยมันก็ต้องใช้ในโครงการเดียวกันกับพรรคก้าวไกล
ค่ะ
มันก็เลยต้องชะลอเงินดิจิทัล 10,000 บาทแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้คุณตรีชฎาบอกว่าการกระทำของคุณสนธิยาเนี่ยครับจงใจใส่ร้ายป้ายสีสร้างความเข้าใจผิดให้เกิดขึ้นในสังคมเข้าข่ายผิดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองผู้ใดแจ้งหรือกล่าวหาพรรคการเมืองหรือบุคคลใดกระทำความผิดต่อพระราชบัญญัตินี้ต่อคณะกรรมการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยรู้อยู่ว่าเป็นความเท็จต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้นั้นรองโฆษกพรรคเพื่อไทยบอกครั้งนี้เพื่อไทยจะไม่ทนไม่ต้องมาขออภัยเพราะที่ผ่านมารังแกกลั่นแกล้งกันเกินไปนักร้องต้องได้รับผลพวงของการกระทำของตัวเองที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อผู้อื่นเสียที จะเรียกว่าเป็นกระบวนการรุกกลับของพรรคเพื่อไทยบ้างก็ว่าได้นะ
รุกกลับหรือว่าเริ่มเช็คบินกลับ
ทั้ง คุณศรีสุวรรณและคุณสนธิยา
ค่ะ